แปลที่ไหนมานะพัด แปลที่ไหนมา
ว่าจะไปปั้มไม่มีคู่เลย
ไปหาเอาเอากี่ออกไปอ่ะ หาคู่ไม่ได้
ไก่ไม่มีใครอยู่
อืม
มีไก่ไม่อยู่
กุ๊ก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 ไอ้ตัวคอขาวไม่ไม่ไม่ตีไม่เป็นหรอ ดูขนุนต้นนี้ <laughs> มาก
คู่รอดแล้ว
ตุน ไอ้ตุ๊กตาไม่เหรอ ไอ้ตุน
จุ๊บเจอ จุ๊บเจอ จุ๊บเจอ
ไม่ยอมกลับแล้วรอพ่อ
เจอ
เขากลับมึงก็กลับเขาอยู่มึงก็อยู่ ยังไง แดดก็ร้อนไม่ไหวหนีขึ้นรถแล้ว กลับบ้านแล้วอาทิตย์หน้าค่อยมาทำใหม่ดีฝ่า โอ้ยเหนื่อยมากร้อนก็ร้อน